ว่าที่ประธานวุฒิสภาคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยบอกว่าหลังจากที่ได้รับเลือกจากที่ประชุมวุฒิสภาให้ดำรงตำแหน่งประธานวุฒิสภายืนยันนะครับว่าจะทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้หลังได้รับการโปรดเกล้าอย่างเต็มกำลังโดยทำหน้าที่ประธานวุฒิสภาของทุกคนไม่มีการแบ่งแยกและทำหน้าที่อย่างเป็นกลางอิสระและเสรีและก็ตั้งใจจะให้วุฒิสภาเป็นเสาหลักของประเทศ หลังจากนี้ก็จะเตรียมหารือกับบรรดาสมาชิกวุฒิสภานะครับในวันที่ 12 หรือว่า 13 พฤษภาคมนี้เพื่อร่วมกันหาทางออกประเทศเพราะเห็นว่าการแก้ปัญหาประเทศนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้นำมวลชนสองฝ่ายส่วนตัวก็ยอมรับว่าเป็นห่วงเรื่องการชุมนุมของมวลชนหวั่นว่าจะเกิดการปะทะกัน ดังนั้นบทบาทของวุฒิสภาต้องหยุดการสูญเสียที่จะอาจเกิดขึ้นเบื้องต้นหลังจากที่ได้หารือร่วมกับสวทั้งหมดแล้วก็อาจจะมีการเชิญหัวหน้าส่วนราชการผู้นำการเมืองมาหารือด้วยครับส่วนแนวทางเบื้องต้นต้องมีการบริหารความขัดแย้งให้มีความคลี่คลาย แล้วก็ยังพูดถึงแนวทางการแก้ปัญหาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 7 ด้วยนะครับด้วยการขอนายกพระราชทานคุณสุรชัยบอกว่าส่วนตัวขอเรียกร้องว่าอย่าตอกย้ำในเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับไม่ได้ในการแก้ปัญหาต้องดำเนินการแบบค่อยเป็นค่อยไปยืนยันนะครับว่าขณะนี้มีหลายฝ่ายเสนอแนวทางการแก้ปัญหาออกมาในหลายรูปแบบก็พร้อมจะยอมรับไว้ขณะนี้มีสูตรการแก้ปัญหาบ้านเมืองในใจอยู่หลายสูตรแต่ว่าจะต้องนำมาสังเคราะห์ร่วมกัน ส่วนแนวทางรัฐบาลชั่วคราวหรือว่ารัฐบาลประชาชนจะเป็นสูตรการแก้ปัญหาได้จริงหรือไม่คุณสุรชัยบอกว่าเป็นหนึ่งในหลายๆสูตรที่ต้องพิจารณาหลังจากนี้ครับแต่ว่าสูตรใดจะใช้แก้ปัญหาได้หรือไม่นั้นต้องขึ้นอยู่กับการยอมรับของทุกฝ่ายส่วนกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ขีดเส้นให้องค์กรผู้นำอย่างเช่นว่าประธานศาลวุฒิสภาให้หารือร่วมกันและหาข้อสรุปภายในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้คุณสุรชัยมองนะครับว่าหากมีแนวทางที่พอจะทำได้แล้วช่วงเวลานี้สามารถยืดหยุ่นได้ครับ